สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุผู้สุคนเมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองเห็น อำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวครับผม เพิ่นจะเปิดจักโตจักโคมเดี๋ยวเขาไปสอบถามเจ้าของควายกันได้เลยครับผม สวัสดีครับแนะนำชื่อนะครับผม
จ้าชื่อว่ามัดจ้า
มาอยู่บ้านใดครับผม
อยู่บ้านหนองเห็นจ้าอยู่อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู
ครับเมื่อนี้เขาจะมาเปิดราคาควายจักโตครับผม
สามโคมจ้าแล้วก็อีกแม่นึง
ครับ อันนี้ แม่นี่ มีชื่อว่าจังไดครับผม
น้องกอหยาค่ะ
น้องกอหญ้าเล่ากอเพิ่นมาแต่ทางใดครับ
เป็น ควายบ้านๆนี่แหละค่ะ
ควายบ้านๆเนาะครับ
ค่ะ
ความสูงมันหลายปานใดครับ
ร้อยสามสิบสองค่ะ
ร้อยสามสิบสองเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับสถานะในท้องมีแล้วบ่ครับ
ค่ะ ทับไว้แล้วค่ะ ทับพอบ้านๆค่ะ
ถ้า ถ้าพอบ้านๆเนาะ ได้จักเดือนแล้วครับผม
ได้สองเดือนกว่าจ้ะ
ได้สองเดือนกว่า
ค่ะ
แม่นี่มันมีลูกอีกอยู่แม่นบ่ครับ
มีค่ะ มีลูกติดแล้วก็ลูกในท้อง
อ๋อครับเดี๋ยวจังค่อยชมลูกมันเนาะเดี๋ยวเบิ่งแม่ตัวนี้ก่อนนะครับเบิ่งอัตลักษณ์ของแม่ตัวนี้ก่อนนะอัตลักษณ์ตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเนาะเอิกบักพร้าวใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เล็บม่นเล็บงามครับครับผมสวยๆเลยแม่นี่อัตลักษณ์เด่นชัดนะครับ เบิ่งครับสวยๆเลยครับเบิ่งลำตัวอ่างใหญ่ดีนะครับหมุนจักบาทนะครับหมุนหมุนไปพุ่นเลยครับ หมุนให้พี่น้องเขาเบิ่งด้านท้ายเนาะครับเบิ่งบั้นท้ายเนาะครับ บั้นท้ายใหญ่ดีเนาะครับเนาะ อ่า อ่านิ่งๆก่อนนะครับเนาะนิ่งๆก่อนเบิ่งนมซีเต้างามๆได้แม่นี่ครับสวยๆเลยครับอ่า ลำแข้งลำขาใหญ่ดีแม่นี่ครับเบิ่งสันใหญ่ดีครับผม งามๆเลยครับโครงสร้างดีนะครับ ในลูกในท้องมันลูกที่ใดแล้วครับ
เป็นลูกที่สามค่ะ
ลูกที่สามเนาะครับเนาะแม่นี่เป็นลูกที่สาม ลูกมันเป็นอันลูกที่มาน้ำนี่เป็นลูกที่ใดครับอัน
เป็นลูกที่สองจ้ะ
ลูกตัวแม่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
สายพันธุ์ใดลูกมันครับผม
ลูกเบิ้มจ้ะ
ลูกเบิ่มพันล้านเนาะ
จ้ะ
มีใบโยนบ่ครับ
บัวเขาบ่มีแม่เพิ่นเฮ็ดเสีย
อ๋อใบพันเฮ็ดเสียเนาะครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งเอาเนาะครับลูกสาวเบิ่มพันล้านเนาะครับเนี่ย
จ้ะ
อ่า มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นงามๆได้ครับเป็นตัวแม่เนาะครับได้จักเดือนแล้วครับนี่
ได้ประมาณหกเดือนนี่แหละจ้ะ
อ๋อครับเบิ่งงามๆได้ครับนี่แม่นางสวยๆเลยครับนี่ลูกสาวเบิ่มพันล้านเนาะครับนี่เบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับงามๆเลยครับนี่ลูกสาวเพิ่นนะครับ อ่างามๆเลยครับนี่เบิ่งสวยๆเลยอ่าขวัญหาบเงินหาบทองงามๆเลยแม่นาง สวยๆเลยครับลูกสาวเพิ่นเป็นลูกตัวแม่เนาะครับเบิ่งอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับแม่ลูกตัวนี้เนาะครับเนาะสวยๆเลยครับนี่ซื้อสองได้สามนะครับลูกในท้องอีกตัวหนึ่งอัตลักษณ์เด่นชัดขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
จ้า
ครับรับประกันเนาะครับรับประกันความสูงขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกอีกนะครับเขาเปิดราคาหลายปานใดครับ
แสนสองห้าพันจ้า
แสนสองห้าพันแสนสองหมื่นห้าพันบาทเนาะต่อรองได้แม่นบ่ครับ
จ้าต่อรองได้อยู่
ต่อรองได้นะครับมาชมมาเบิ่งเอาตัวจริงเนาะครับ อ่าเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านนี่สวยๆเลยแม่นางตัวนี้ครับมีลูกในท้องอีกเนาะครับอ่ามาเบิ่งมาชมเอานะครับที่บ้านหนองเห็นนะครับมาชมเบิ่งตัวจริงเอานะครับผมอ่าแม่นาง อ่าลูกสาวสวยๆเลยครับอ่าตัวต่อไปเลยครับผม ครับมาชมโคมที่สองกันได้เลยครับผมแม่นี่สายพันธุ์ใดครับ
สายพันธุ์บ้านๆจ้ะ
สายพันธุ์บ้านๆเนาะครับเนาะความสูงมันหลายปานใดครับผม
ร้อยสามสิบห้าจ้ะ
ร้อยสามสิบห้าเนาะ อัตลักษณ์เด่นชัดนะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเนาะครับ ลูกในท้องมีอีกแล้วบ่ครับ
บ่ค่ะท้องว่าง
ท้องว่างเนาะครับเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดแม่นี่ครับสวยๆงามๆได้ครับท้องว่าง มัน มีลูกอีกอยู่บ่ครับ
มีมีลูกติด โอ้ยตัวนี้ไหม
เป็นลูกติดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นลูกติดเป็นลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ลูกตัวผู้จ้ะ
ลูกตัวผู้เดี๋ยวคอยชมลูกมันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เบิ่งบั้นท้ายแม่นี่นะครับบั้นท้ายสวยๆงามๆเลยโค่นหางใหญ่ดีสีเต้านะครับเบิ่งลำแข้งลำขาใหญ่ดีนะครับโค้งสร้างดีครับแม่ตัวนี้ครับเบิ่งสวยๆเลยแม่นี่อัตลักษณ์เด่นชัดนะอ่างใหญ่ดีนะครับสวยๆนะครับ ลึงหูมันบ่ครับ ลึงหูมันบ่
หูค่ะ
ครับผม ขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
ค่ะ
ครับเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับแม่นี่เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกของเฮานะครับเห็นแล้วก็โทรด่วนนะครับสนใจก็โทรเข้ามาเนาะครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
แปดแปดสองแปด
แปดแปดสองแปดเนาะครับ
จ้ะ
มาเบิ่งลูกมันเนาะครับลูกมันนี่ ลูกที่ใดครับผมนี่
ลูกที่สองจ้ะ
ลูกที่สองเนาะครับเป็นตัวผู้เนาะครับเนาะลูกที่สองนะครับเบิ่งสวยๆงามๆได้เป็นตัวผู้นะครับเหลียงงามนะครับแม่ลูกตัวผู้นะครับแม่ตัวนี้นะครับ ครับมางกมาชมแม่มันอีกนะครับ อันนี้เขาเปิดราคาหลายปานใดครับผม
แสนกับห้าพันจ้ะ
หนึ่งแสนกับห้าพันบาทเนาะ
จ้ะ
ต่อรองได้แม่นบ่ครับ
จ้ะต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับมาชมมาเบิ่งเอาตัวจริงนะครับเห็นแล้วก็เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกของเฮา มาเบิ่งเอานะครับมาเบิ่งตัวจริงนะครับเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับลำแข้งลำขาใหญ่ดีเล็บม่นเล็บงามดีครับสวยๆเลยครับแม่นี่ครับตัวต่อไปเลยครับผม ครับมาชมโคมที่สามเนาะครับเนาะ โคมที่สามนี่แม่นี่ซื้อว่าจังไดครับ จังไดครับ
ซื้อว่าโศกจ้ะ
แม่ แม่โชคเนาะครับอ่าเป็นสายพันธุ์ใดครับแม่นี่
เป็นสายพันธุ์บ้านๆนี่แหละจ้ะ
สายพันธุ์บ้านๆเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อ่าสถานะในท้องมีแล้วบ่ครับ
ค่ะทับเก้าเจริญไว้จ้ะ
อ๋อเก้าเจริญมีใบมีหลอดเนาะ
แม่นค่ะมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดทับได้จักเดือนแล้วครับ
ทับเพิ่งพานจ้ะ
อ๋อเพิ่งผ่านรอบเนาะเพิ่งผ่านรอบแล้วนะครับอ่าความสูงมันหลายปานใดครับแม่นี่
พานรอบแล้ว ร้อยสามสิบสี่จ้ะ
ร้อยสามสิบสี่เบิ่งอัตลักษณ์เนาะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเบิ่งเขาโค้ง เขาโบราณครับนี่เขางามครับเขาโค้งใหญ่ดีครับแม่นี่ครับอ่า อ่าลูกในท้องมันลูกที่ใดครับผม
เป็นลูกที่ห้าจ้ะ
ลูกที่ห้าเนาะครับเนาะอ่ามันมีลูกติดน้ำแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
มีลูกมาอีกเนาะครับเบิ่งบั้นท้ายเนาะครับนมสีเต้างามๆได้บั้นท้ายใหญ่ดีนะครับอ่างใหญ่ดีครับสวยๆงามๆได้แม่นี่ครับมื้อนี้มาเปิดคำนะครับเปิดหลายตัวมาคำมาพอเลยมาเปิดให้พี่น้องเฮาได้รับชมเพื่อว่าจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกของเฮานะครับมาเบิ่งลูกมันนะครับ ลูกดอนนะครับ ครับมาเบิ่งลูกมันเป็นลูกตัวดอนนะครับ เป็นลูกตัวดอนเป็นลูกที่ใด ครับผม
เป็นลูกตัวที่สี่จ้ะ
ลูกตัวที่สี่เนาะครับอ่ามันสายพันธุ์ใดครับลูกดอนตัวนี้
เป็นทับควายดอนมาจากควายคุ้มฟุ้งนี่แหละ
อ๋อเป็นตัวทับควายคุ้มฝูงเนาะเป็นลูกตัวดอนพอมันเป็นพอตัวดอนแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ครับบ่เป็นหยังครับ อ่างกมาหาแม่มันเลยครับผมสวยๆงามๆเขาเปิดราคาหลายปานใดครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ แสนสี่ห้าพันจ้ะ
แสนสี่ห้าพันบาทเนาะ
จ้ะ
ครับแสนสี่ห้าพันบาทแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
แม่
ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
จ้าต่อรองได้
ครับมาเบิ่งเอานะครับเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัด ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะสวยๆเลยครับตัวต่อไปเลยครับผม ครับมาชมเบิ่งตัวที่สี่นะครับผมแม่นี่ อ่าแม่นี่มีซื้ออยู่บ่ครับ
บัวค่ะ
อ๋อให้ไปตั้งซื้อเอาเนาะ
ค่ะ
อ่าเพิ่งซื้อมาให้ไปตั้งซื้อเอานะครับแม่นี่ครับอ่าใครเห็นแล้วกับเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับสวยๆงามๆเลยตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวเอื้อบักเผาใหญ่เล็บแข้งเล็บขาดีนะครับสวยๆงามๆเลยแม่นี่สูงหลายปานใดครับ
ร้อยสามเก้าจ้ะร้อยสามสิบเก้าบวก
ร้อย ร้อยสามสิบเก้าบวกสายพันธุ์ใดครับนี่
เป็นสายพันธุ์บ้านๆนี่แหละจ้ะ
สายพันธุ์บ้านๆปานโมลาเนาะครับเนาะเบิ่งเขาเนาะครับเขาอุ้มบาทเนาะครับแม่นี่สวยๆงามๆเลยสูงดีเนาะครับสถานะในท้องมีอีกแล้วบ่ครับ
บัวค่ะขึ้นเทือนึงแล้วแต่ว่าบ่หันได้สอดเทียบ่หันได้ทับ
อ๋อครับเป็นท้องว่างเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับแม่นี่เป็นอ่าเป็นท้องว่างเป็นแม่เดียวบ่มีลูกแม่นบ่ครับ อ่า
บัวค่ะ
บ่มีลูกครับผมเป็นแม่ท้องว่างเนาะครับเป็นแม่เดียวอยู่ครับนี่ครับเบิ่งนม อ่าเบิ่งงามครับเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัด ตัวยาวดีครับใหญ่ดีอ่าลำตัวยาวดีเบิ่งอ่าโครงสร้างดีนะครับใหญ่ดีนะครับ แม่นี่ครับผม อ่ามันได้จักปีแล้วครับนี่แม่นี่
ได้ประมาณสี่ปีนี่แหละจ้ะ
สี่ปีเนาะครับเบิ่งสวยๆเลยแม่นี่ครับเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับอ่าเบิ่งสวยๆเลยนี่แม่นี่ครับดำดีครับอ่างใหญ่ดีครับนี่กินยาดีแม่นบ่ครับ
กินยาดีจ้ะ
เลี้ยงง่ายเนาะครับเนาะเบิ่งท้ายเนาะครับเบิ่งบั้นท้ายสวยๆเลยแม่นี่ครับ
แต่ว่าเพิ่นเคยมีลูกมาแล้วสองตัวแต่ว่าอัน เพิ่นบ่ให้ลูกมันมานำแม่ซื้อมาได้แต่แม่มัน
โอ้ได้แต่แม่เนาะมีลูกสองตัวแล้วนะครับเออเบิ่งโค่นหางนะครับโค่นหางใหญ่ดีครับนมซีเต้านะครับงามเลยเขาเปิดราคาหลายปานใดครับ
จ้ะ แสนสองห้าพันจ้ะ
แสนสองห้าพันเนาะครับต่อรองได้เนาะครับเนาะ
จ้า
ต่อรองได้นะครับเอามาชมเบิ่งเอานะครับมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับมักบ่มักกับมาต่อเบิ่งเอานะครับ มีราคาแพงราคาถูกนะครับมาชมเบิ่งเอานะครับตัวจริงมาคุยกับ มัดเนาะ
จ้า
ครับมาคุยเบิ่งเอานะครับอยู่บ้านหนองเห็นนะครับ มีหลายตัวให้เรียกนะครับ
จ้าถ้ามักกับเขามาสอบถามกันเบิ่ง
ครับสอบถามมาเลยโทรด่วนเลยครับผมอ่าครับเบอร์โทรก็อ่าบอกเบอร์โทรอีกนะครับผม
จ้า จ้า ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
แปดแปดสองแปด
แปดแปดสองแปดนะครับเข้ามาด่วนเลยครับผมอ่ามาเบิงมื้อนี้มาทายคำนะครับอยากให้พี่น้องเฮาเอาได้เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่คอกแม่เราของเฮานะครับมีแต่ตัวงามๆสวยๆความงาม
จ้า
ได้ดีครับผมมาตรฐานครับผมมีแต่ตัวสวยๆงามๆเลยครับครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ